สบายดีพี่น้องอันนี้ก็เป็นปงเฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไข่ดอกบักใหญ่และขันออกอะ ปงเฮ็ดไข่ พี่น้องปงเฮ็ดไข่พี่น้องปงเฮ็ดไข่ <laughs> สบายดีพี่น้อง FC ทั้งหลายเห็นบ่เฮ็ดไข่โอ้ยพี่น้อง
พี่พี่พี่ ฮันเด้นั่นดุดแล้วบ่ได้กินจังว่ามาส่องเบิ่งนั่น
บ่อยากดูดดอกนั่นนี่นั่นน่ะนี่นี่นี่ เฮ็ดไข่พี่น้อง
เด้
โอ้ยได้ป่นหนึ่งเลยนั่นน่ะ ถือดูเฮ้ยเด็ด
ทงยางก็บ่ได้ถือมาบ่
เจือเหยียบมาเลย
มันดอกใหญ่ๆได้นั่นนี่
เฮ็ดไข่เด้อพี่น้อง
ถือว่าโชคดีมาแต่ละ บน
บ่เสียเถียวเนาะ โอ้ย
แกงไม้ก็ได้กิน
แกงหน่อไม้ก็ได้กินแล้วเฮ็ดไข่ก็ได้กิน <laughs> หยุดหยุดสิเก็บเอง
พี่เจ้านั่นดอกบักใหญ่บักใหญ่
เฮ็ดไข่พี่น้อง
โอ้บ่ได้กระตามาเนาะ ตามาใส่มันจะบ่แตก
เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไข่เด้อ
เคลียร์เบิ่งดู
พี่น้องนี่ได้ดอกนี่เน่าเลย
มามา
นี่ดอกนึงพี่น้อง
นี่พี่นี่ นี่
นี่พี่น้อง
เฮ็ดไข่ได้ปนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ควายจิรอพี่น้อง <laughs> จิรอ อันนี้นะ เตาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่พ่อยังบ่ทันได้ตายนะพี่น้อง พ่อเฮ็ดตั้งแต่ข่อยยังน้อยๆพุ่นเนาะเตาตัวนี้นะ แล้วปัจจุบันนี่ก็บ่มีผู้ใดสืบต่อแล้วก็สิห่างแล้ว เนี่ยนี่ก็ป้งเฮ็ดไข่ได้พี่น้อง อันนี้เตาถ่านอันนี้เฮ็ดใหม่นี่ ตะกี้เตาถ่านพอเฮ็ดอยู่นี้แม่นบ่พี่น้องก็สิพากันนอนอยู่ในนี้เนาะ ต้นมักบกนี่ <laughs> ยังอยู่ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอีก ดีเด้พี่น้องคันสังเกตเบิ่งดีๆก็สิเป็นคู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ทางเกียนตะกี้คือแม่เพิ่นว่านั่นแหละ ว่า บ้านละหาโคกกับบ้านกุนฮี หรือ บ้านละหาน้ำเนาะเขาเจ้าเที่ยวนี่เนาะพี่น้องสมัยตะกี้เด้ หนทางตะกี้อลีรอพี่น้อง ก็ต่อไปข้างหน้าย่านบ่ได้เห็นแล้วก็เลยเล็กก็เลยอยากถ่ายไว้ให้เบิ่งเนาะเป็นความทรงจำเนาะ หนทางตะกี้นี่นะ อันนี้ต้นผักกะเม็กพี่น้อง <laughs> ผักกะเม็ก
เซ่เซ่
ควายจิรอพี่น้อง มันก็แม่นนะ เฮ็ดบดนะพี่น้อง เอาสองดอกหนึ่งก็พอนะพี่น้อง อันนี้ต้นกระบกตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พี่น้อง ต้นกระบก พี่น้องอันนี้มันเถ่าแล้วเนาะ เฮ็ดบดนะ มันเถ่าแหละ กินบ่ได้ละ เปื่อยละ แมงแข้งเห็นบ่พี่น้อง
แรกๆจบเนี่ย ไม่ที่คนน้อยๆเลย
มันเขา
ผมที่มันพอแล้ว
มันอ้วน